ลำดับต่อไปนะคะก็ ในนามตัวแทนคณะวิทยากรนะคะในนามตัวแทนคณะวิทยากร นะ ขอเรียกตนเองว่าคุณครูและกันนะคะคุณครู yasothara และกัน นะเพราะมาโรงเรียนเนาะค่ะก็ดีใจวันนี้ที่ได้มาอบรมคุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่ดำเนินการเผยแผ่พระพุทธศาสนามานะตั้งแต่ พี่พราหมณ์เป็นรองผู้อำนวยการมานะคะของสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์เนี่ย นะ ตั้งแต่ทำงานการเผยแผ่พุทธศาสนามาเกือบ 20 กว่าปีเริ่มตั้งแต่พ.ศ. 2540 41 จนถึงปัจจุบัน นะที่พี่พราหมณ์อยู่ ในวงการพระพุทธศาสนามาโดยตลอดเลย ได้นอนโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่2เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วได้ไปนอนอยู่โรงเรียนบ้านขนาดมอนที่นู่นจะเป็นมัธยมมีเด็กเกือบประมาณ800 675 700 กว่าถึง800ก็ไปนอนที่นั่นแล้วก็พอมาปีนี้10 กว่าปีได้มานอนที่นี่นะโดยส่วนมากจะไม่ได้นอนก็ตัดสินใจนอนดูว่าเป็นยังไงพอตอนกลางคืนมาก็ไม่มีคนมากวนจริงๆนะบอกว่าครูไม่มีใครมากวนก็ไม่มากวนเลยจริงๆจนตั้งแต่เย็นจนถึงสว่างไม่มีครูมากวนไม่มีครูมาถามอะไรเลยนะคะดังนั้นก็ อยากให้พวกเราเนี่ยตั้งใจ นะพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นมากนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้มาอบรม โรงเรียน บ้านชุมพลบุรีที่นี่นะคะดังนั้นในนามตัวแทนคณะวิทยากรนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะที่ได้มารับใช้นะคะท่านผู้อำนวยการแล้วก็คุณครูแล้วก็ได้มาเป็นสะพานบุญนะคะได้นำสารของพระพุทธเจ้าเนี่ยมามอบให้กับเด็กๆที่น่ารักทุกคนแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตต่อไปนะคะเราคงจะได้เจอกันในทุกๆปีทุกๆปีทุกๆปีแต่ใจจริงอยากให้ ยกขยงไปที่สำนักด้วยเพราะที่นู่นเรามีนกยุง30 กว่าตัวนะคะที่เดินเพ่นพ่านอยู่ในสำนักของเราแล้วก็เรามีต้นไม้แล้วก็มีความรัดกุมในเรื่องความปลอดภัย 100% นะคะทุกที่แล้วก็เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชว่าเป็นวัดที่มีสภาพแวดล้อมสะอาดดีเด่นอันดับหนึ่งของจังหวัดแล้วก็เป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะคะมาโดยตลอดแล้วก็เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่นด้วยนะคะดังนั้นก็อยากให้มีโอกาสอยากให้ได้รับทุนเยอะๆมีงบเยอะๆนะคะแล้วได้ยกไปที่นู่นไปอยู่ที่นู่นนะคะดังนั้นก็ เป็นเวลาอันสมควรที่เราได้อยู่2วันตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 9 ท้ายที่สุดนี้นะคะ ทางคณะเนี่ย วิทยากรที่ได้รับลูกศิษย์ของท่านมา อยู่ในการบริบาลด้วยการอาศัยธรรมในการบริบาลนั้นก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ทางคณะ ของเราก็ขอยกลูกศิษย์ของท่านเนี่ยให้คืนสู่ทางโรงเรียนเพื่อที่จะได้ดูแลต่อไปขอกราบพระคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านคณะวิทยากรเป็นอย่างสูงนะคะ ในโอกาสนี้นะคะในช่วงท้ายของโครงการก็ขอเรียนเชิญท่านผอ.ทิพย์สุคนจันทร์สายนะคะได้กล่าวปิดโครงการค่ะขอเรียนเชิญค่ะ